สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่อง จ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็นะครับจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดนะครับ เดี๋ยวผม แป๊บหนึ่งนะครับผม เอ่อมาแนะนำพระเตารีดพิมพ์กลางนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับปีพศสองห้าสามเก้านะครับ ซึ่งเอ่อพระที่ผมได้นำมารีวิววันนี้เนี่ย จะเป็นพระที่เรียกได้ว่า นะครับ พิเศษมากๆนะครับสำหรับเอ่อพระรุ่นนี้นะครับผม เป็นเนื้อพิเศษนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่านะครับพระองค์นำฤกษ์นะครับผม พระองค์นำฤกษ์หล่อนำฤกษ์นะครับ ที่วัดช้างให้นะครับปีพศสองห้าสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นำฤกษ์นะครับ จะหล่อเพียงสองช่อเท่านั้นนะครับเนื้อเงินพิมพ์กลางก็ตกนะครับห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับผม เรียกได้ว่าน้อยจริงนะครับ พระที่หล่อนำฤกษ์เนี่ยจะหล่อด้วยดินไทยนะครับ กรรมวิธีแบบโบราณนะครับ เช่นเดียวกับเตารีดปีศูนย์ห้านะครับ หล่อพิมพ์ละสองช่อเนื้อละสองช่อนะครับ พิมพ์เล็กสองช่อพิมพ์กลางสองช่อพิมพ์ใหญ่สองช่อกิ่งเฉลิมพลไม่มีหล่อนะครับ ความแตกต่างเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะครับ องค์ขวามือของผม จะให้ดูนะครับ องค์ฝ่ามือเนี่ยนะครับจะเป็นพระที่หล่อที่วัด สร้างเพียงสองช่อเท่านั้นนะครับ องค์ซ้ายมือนี้จะเป็นพระหล่อเหวี่ยงที่โรงงานอันนี้หล่อฉีด อันนี้หล่อโบราณนะครับ ปลุกแล้วก็พระที่หล่อโบราณองค์ขวามือเนี่ยนะครับ จะปลุกเสกที่วัดนะครับ หล่อที่วัดปลุกเสกที่วัดเลยณบัดนั้นนะครับ มีภาพอะไรประกอบหมดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับหลักฐานการสร้างนะครับชัดเจนนะครับผม ส่วนอันนี้หล่อโรงงานแล้วมาปลุกเสกที่วัดนะครับ อันนี้คือหล่อนำฤกษ์ในพิธีสุดยอดหายากนะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์กลางนะครับ องค์ที่สองเนื้อเงินที่ผมนำนำมาลงในช่องนะครับ องค์นี้เนี่ยได้มาประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับ น่าจะถึงหนึ่งเดือนด้วยนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ พอดีเอ่อมีพี่ท่านหนึ่งที่เล่นสายหลวงพ่อทวดอาจารย์นองกับผมนะครับ ได้ นะครับ ไปเดินที่งานโรงเรียนนายร้อยสามพรานล่าสุดนะครับ ที่ว่ามีการประกวดพระกันเนี่ยนะครับ ได้ไปนะครับ เจอนะครับพระองค์นี้มานะครับ แต่คนขายเนี่ยเขาก็รู้นะครับ ว่าเป็นหล่อโบราณ พี่เขาก็ซื้อมานะครับ แล้วก็วันนั้นผมนึกยังไงไม่รู้นะครับ บอกว่าพี่เจออะไรมั้งเปล่านะครับ ไปเดินงานตั้งแต่เช้ามืดนะครับ บอกว่า เจอสายจ่าองค์หนึ่งนะครับ ก็คือพระหล่อโบราณเนื้อเงินนะครับ แล้วเขาก็ซื้อไว้แล้วด้วยนะครับ เขาบอกว่าเดิน ตั้งแต่นะครับสามปีเนี่ยที่ว่ามีงานในร้อยเนี่ยเพิ่งเจอองค์แรกนะครับ องค์นี้นะครับ หายากมากนะครับผม เนื้อเงินเนี่ยผมว่านะครับ หล่อไม่ถึงห้าสิบองค์หรอกนะครับ เพราะว่าเนื้อเงินเนี่ยจะหล่อเสียเยอะนะครับพระจะพุนนะครับ แล้วก็แหว่งเยอะ จะมีเนี่ยโอ้โหหายากจริงนะครับ แล้วก็แต่งตะไบแบบโบราณเลยนะครับ ด้านข้างแต่งตะไบ มีคราบดินคราบเบ้านะครับ เป็นพิมพ์กลางเนื้อเงิน พระหายากจริงนะครับ เนื้อเงินนะครับหล่อโบราณ พิมพ์กลางก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เนื้อนะครับ ปาก จมูก ตาติดนะครับ สุดยอดความคลาสสิกนะครับ ของเนื้อเงิน ผิวจะไม่เรียบนะครับ นี่ดูครับดิน ครับดินครับเบ้าผิวไฟนะครับ เนื้อเงินก็จะแบบขรุขระขะแบบนี้แหละนะครับ ด้านข้าง เนี่ยเราจะเห็นรอยแต่งพิมพ์เนื้อจะย่นๆนะครับ พิมพ์กลางเนื้อเงิน ด้านหน้านะครับ พระรุ่นนี้ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ มีหลักฐานการสร้างชัดเจน ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ แต่งตะไบชัดเจน เนี่ยที่เห็นเห็นตรงนี้เนี่ยคราบดินนะครับ คราบดินคราบเบ้า แยกออกค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ องค์นี้ว่าเป็นแบบ ดินเรียกว่าหล่อโบราณนะครับ ตะไบข้างเบอร์ใหญ่ๆ ดินซอกหูนะครับ คราบเบ้าคราบผิวไฟ ซีดซาดมากนะครับ องค์นี้ หายากมากๆนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษนี่เขาเรียกว่าอะไร ของแบบ rare item อะไรประมาณนี้นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับผม อินเตอร์นะครับ ทำเป็นอินเตอร์ นี่จะเป็นรอยหินเจียเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับ ช่วงนี้บอกเลยนะครับว่า ตังผมเนี่ยแบบแทบจะไม่มีเลยนะครับ คือ เช่าพระเยอะมากนะครับ ช่วงนี้พระออกมาให้แบบ เช่ากันเยอะจริงๆนะครับ แต่ก็เลือกของที่ผมต้องการนะครับ องค์นี้แต่งหลังน้อยนะครับ เพราะว่าหล่อออกมาได้ดีนะครับ ก็มีเจียข้างๆนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ เจียแบบแตะๆแต่งๆแบบแตะๆนะครับ โค้ดก็ถือว่า องค์นี้นี่ โค้ด ตอกได้สวยได้ชัดเจนนะครับ เถาะมหาพรหมนี่เนื้อเงินจะอยู่ด้านบนนะครับ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ ยี่สิบแปดธันวาสามเก้า ดินดินยังติดอยู่เลยนะครับ หล่อโบราณนะครับ องค์นำฤกษ์ นานทีปีหนนะครับจะได้สักองค์หนึ่งเขาก็จะมีเนื้อนวะด้วยนะครับ มีเนื้อนวะมีเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อเงินเนื้อนาคหล่อโบราณนี่ไม่มีนะครับจำไว้นะครับมีเตารีดพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ เนื้อทองทิพย์เนื้อนวะเนื้อเงินเท่านั้นนะครับผม บางคนเนี่ยนะครับผมรู้เลยนะครับว่าคำพูดคำจาที่เอาไปลงในข้อมูลของเขานะครับคือแบบว่า rare item หล่อโบราณองค์นำฤกษ์นะครับซึ่งรุ่นอื่นเขาไม่มีนะครับไอ้มงคลห้านิด้าอะไรต่างๆเนี่ยคิดเองเออเองนะครับ อย่าไปพูดมั่วเพื่อที่จะขายพายได้ราคานะครับมันผิดนะครับผม อะไรที่มันไม่มีการหล่อนำฤกษ์เนี่ยอย่าไปพูดว่าเป็นนำฤกษ์นะครับเพื่ออัพราคาของตัวเองมั่วๆนะครับมันมีคนไล่ เขาเรียกว่าคนเข้าไปถามเนี่ยแล้วเราตอบไม่ได้นะครับแบบที่คุณลงเนี่ยนะครับมันอายเขานะครับถ้าแบบนี้เนี่ยเออเขามีหล่อวัดมีหล่อโบราณมีเทนำฤกษ์ที่วัดนะครับอันนี้เนี่ยเออแบบนี้ชัดเจนนะครับ รุ่นมงคลห้านิด้าอะไรนี้ไม่มีนะครับผม จะเป็นองค์นำลงองค์นำฤกษ์นะครับ ลงมั่วจนนะครับ เขาเรียกว่าคนที่มาอ่านข้อมูลเขาเข้าใจผิดนะครับอย่าไปทำแบบนั้นนะครับอะไรที่ไม่ใช่อย่านะครับถ้าเข้ามาดูผมผมรู้นะครับว่าเข้ามาดูผมแน่นะครับข้อมูลคำพูดคำจาเนี่ยมันของผมเลยนะครับ มีนำฤกษ์แค่ปีสามเก้านะครับแล้วก็ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเนี่ยกิ่งเฉลิมพลเนี่ยไม่มีนะครับ ไอองค์ที่บางคนลงเนี่ยที่ว่าอุ๊ยองค์นี้เป็นกิ่งเฉลิมพลหล่อนำฤกษ์เขาไม่มีสร้างนะครับพระคุณนะหล่อไม่สวยนะครับมันเป็นตะปุ่มตะปำนะครับผม มันจะมีนี่แค่แบบนี้นะครับ เตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่ นะครับ เนื้อเงินเนื้อ เอ่อทองทิพย์เนื้อนวะนะครับผม อย่าไปซีซัวนะครับเงินอย่าให้มันบังตานะครับอายเขา เดี๋ยวผมรื้อภาพแป๊บนะครับอันนี้เดี๋ยวผมวางก่อนนะครับผม ผมอยากจะให้ดูเอ่อที่ผมเก็บไว้มันมี ทองทิพย์กับนวะด้วยนะครับสวยๆ เผื่อแบบนะครับมันเข้าเซตพอดีนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เนื้อนวะ พิมพ์กลางหล่อโบราณ แล้วก็ทองทิพย์นะครับ เป็นพระแบบสุดยอดนะครับ ที่ผมชอบมากๆนะครับ ดูทองทิพย์ก่อน เนี่ยหล่อโบราณนะครับ มันจะไม่ใช่หล่อฉีดนะครับ แหมคลิปนี้ได้ดูครบนะครับ พอดีพระอยู่ใกล้ผมพอดี มีพระเก็บไว้หลายที่นะครับ แต่ว่าพอดีรื้อชุดนี้พอดี นี่พิมพ์กลางเนี่ยทองทิพย์ องค์นี้สวยสุดที่ผมมีนะครับ สุดยอดความสวย กลางทองทิพย์ พระนี่จะหนาพอชาวบ้านเขานะครับ เบิบเบิบ อันนี้เป็นนวะนะครับ เป็นนวะ นวะพิมพ์กลางนะครับ หล่อโบราณ ผมลงคลิปรุ่นสร้างโรงพยาบาลไปเยอะนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ว่าเนื้อในคนละแบบเลย นี่นะครับ เป็นไง โอ้โห โค้ดชัดเปี้ยะ อันนี้เรามาเอามาเรียงกันสามองค์สินะครับ ว่าจะเป็นยังไง สวยแค่ไหนนะครับ สุดๆนะครับ พิมพ์กลางแล้วแล้วเราก็ รวมดราก้อนบอลได้ครบอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทองทิพย์ห้าหมื่นนะครับ นวะห้าหมื่นห้าเงินผมก็เปิดห้าหมื่นห้านะครับผม สนใจนะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับรองว่าเป็นของที่สุดยอดหายากจริงๆนะครับผม นี่นะครับ ปิ๊งปิ๊งปังปังนะครับ หล่อโบราณ ก็มีพระในช่องเยอะนะครับ แต่ว่าชุดนี้นี่เป็นรีวิวชุดหล่อโบราณพิมพ์กลางปี สามเก้านะครับผม มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับผม เชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ